สวัสดีครับ กลับมาพบกับการรีวิวหมวกกันน็อคเช่นเคยนะครับ ผมโอมจากร้าน TM BIKE Shop นะครับ ก็กลับมารีวิวหมวกกันน็อคนะครับ วันนี้กลับมาพร้อมกับหมวกกันน็อค จะเรียกว่าเป็นรุ่นใหม่ก็ไม่ได้นะครับ เรียกว่าเป็นรุ่นอัปเกรดจะดีกว่านะครับ ก็คือหมวกของ RANDOM นะครับ AIRFORCE 1 นะครับ BT นะครับ ก็ BT ก็น่าจะย่อมาจากตัวที่เป็น รองรับบลูทูธนะครับ เดี๋ยวมาดูที่ตัวหมวกนะครับ นี่แกะกล่องกันมาเลยนะครับ ตามเช่นเคยนะครับ หมวกกันน็อกของทาง RANDOM นะครับ ก็จะให้มาพร้อมกับถุงผ้านะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแกะพร้อมกันไปเลยนะครับ ไม่ได้แกะ อย่างนี้มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ นี่ ในถุงผ้านะครับก็ จะมาในถุงพลาสติกอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อกันรอยนะฮะ แล้วก็อันนี้นะครับของแถมเช่นเดิมนะครับ ก็จะมีเป็นมาสก์ผ้านะครับลายโลโก้ RD นะครับ พร้อมกับสติ๊กเกอร์นะครับ RANDOM แล้วก็พร้อมกับคู่มือนะครับ อันนี้ แล้วก็ดูที่ตัวหมวกนะครับ นี่ ชงแวง สีที่ผมถืออยู่นะครับ ก็จะมีอาจจะเป็นสีขาวนะครับ สีขาวล้วนนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับ ในส่วนของเรื่องชิลเพราะว่าตัวนี้ที่ผมหยิบมารีวิวนะครับเดี๋ยวผมต้องเกริ่นก่อนก็คือว่าทาง RANDOM นะครับออกมาเป็นเหมือนเป็น 3 ซีรีส์ย่อยนะครับ ก็คือจะมีซีรีส์ที่เป็นสีล้วนจะเป็น Elegance นะครับ แล้วก็จะมีตัวที่เป็นลายแถบๆนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นPower นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้อีกทีหนึ่งแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งนะครับ จะเป็นลายกราฟิกนะครับ อันนี้จะเป็น Vivid นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะอันนี้ที่ผมถืออยู่ก็จะเป็นรุ่นElegance นะครับที่เป็นสีล้วน ซึ่งที่หยิบตัวนี้มารีวิวเพราะว่าตัวที่เป็นรุ่นสีล้วนนะครับทาง RANDOM เขาจะให้ชิลจะให้สีประหลอดนะครับ เป็นสีใหม่ก็คือเป็นสี Japan Blue นะครับ แล้วก็รุ่นอีก 2 ซีรีส์ที่เหลือก็จะเป็นสีทองปกติตามที่เราเคยเห็นกันนะครับ ก็อันนี้ผม ขออนุญาตแกะเลยนะครับ เพราะว่าอยากโชว์จริงๆ <laughs> เป็นสีที่ผมทำออกมาว่าได้สวยเลยนะครับ นี่นะครับ Japan Blue นะครับ ก็ไม่ทราบว่าในกล้องจะเห็นหรือเปล่านะครับ นี่ โอเคก็โดยเรื่องของ หมวกนะครับ คุณสมบัติหมวกทุกอย่างนะครับ ก็จะเหมือนกับตัว Air Force One นะครับ ตัวที่ผมเคยรีวิวไปนานแล้วนะครับ แล้วก็ที่เพิ่มเติมมาก็จะเป็น BT ก็คือจะมีเขาจะเจาะช่องสำหรับ ใส่ลำโพงบลูทูธมาให้เรียบร้อยนะครับ โดยเพื่อนๆไม่ต้องไปเจาะเพิ่มนะครับ ก็เท่ากับว่าหมวกตัวนี้แทบจะเป็นหมวกที่เปิดหน้าที่ครบเครื่องมากเลยนะครับ เพราะว่ามีชิลกันแดดในตัวนะครับ แล้วก็มีช่องสำหรับติดตั้งลำโพงบลูทูธมาให้เรียบร้อยนะครับ ก็คือวิ่งกันได้ทั้งวันนะครับ ใส่กันได้ทั้งวันนะครับ พี่ๆไรเดอร์ก็ใส่ได้สบายๆ เพราะว่ามี ช่องสำหรับบลูทูธมาให้เรียบร้อยนะครับ ในส่วนเรื่องหมวก detail หมวกนะครับ ก็เดี๋ยวผมขออนุญาต จะเป็นตัวรายละเอียดสีแล้วกันนะครับ ไม่อาจกล้องอาจจะไม่เห็นนะครับ เพราะว่า คือสีที่ทำออกมานะครับ ตัวที่เป็นสีล้วนนะครับ ตัวสีขาวนี้นะครับ ไม่ใช่ขาวล้วนปกตินะครับ เขาจะทำเป็นลักษณะเป็น ประกายมุกมาด้วยนะครับ พร้อมกับตัวอีกตัวหนึ่งจะเป็นสีดำนะครับ ก็ทำเป็นประกายมุกมาเหมือนกันนะครับ แล้วก็ให้ตัว shield ประหลอดที่ผมบอกไปจะเป็น Japan Blue นะครับ อันนี้ซึ่งผมว่าเป็นตัวที่สวยมากในรุ่นนี้เลยนะครับ ผมว่าชอบเลยนะครับ แล้วก็ รายละเอียดหมวกนะครับไหนๆก็พูดถึงแล้วนะครับ ก็ทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ ก็คือ shell นอกนะครับ ก็ยังเป็นตัวที่เป็น SIRT นะครับ Super Impact Resistant Thermoplastic นะครับ ตัวนี้จะช่วยกระจายแรงกระแทกนะครับได้ดีนะครับ แล้วก็ตัวข้างในก็ยังเป็นโฟม EPS นะครับ High Density นะครับ ก็ตัวนี้จะช่วยรับแรงกระแทกได้สูงนะครับ แล้วก็ตัวฟองน้ำนะครับ ฟองน้ำก็จะเป็น 3D Cutting เป็น Asian Fit นะครับ ก็คือจะเหมาะกับคนไทยบ้านเรานะครับ ใส่แล้วสบายนะครับ แล้วก็ตัวผ้าหุ้มก็เป็นผ้าหุ้มที่เป็นเทคโนโลยีไดเทคเหมือนเดิมนะครับ ก็คือแห้งไวนะครับ ลดกลิ่นอับนะครับ แล้วก็สายรัดคางนะครับ ก็เป็น clip lock นะครับ สวมใส่สะดวกนะครับ มาพร้อมกับห่วงที่เป็นล็อกหมวกมาให้เหมือนเดิมนะครับ สายปรับระดับได้นะครับ แล้วก็นะครับตัวที่เป็นฟองน้ำนะครับเขาก็เซาะ ตัวที่เป็นใส่แว่นมาให้เรียบร้อยนะครับ ก็เพื่อนๆที่ใส่แว่นอยู่ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ เขา มีเจาะบลูทูธมาให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ผมการันตีนะครับ ก็ ตัวนี้พิเศษนิดนึงนะครับ ก็คือว่าเดิมทีใช่ไหมครับ ด้านขวามือ ก็จะไปช่องสำหรับ เอาไว้คล้องตัวที่สายล็อกหมวกนะครับ ซึ่งอันนี้เพื่อนๆต้องไปหาซื้อเพิ่มนะครับ เขาจะมีช่องคล้องมาให้ด้วยนะครับ ซึ่งช่องนี้นะครับมันตรงกับลำโพงบลูทูธนะครับ ตรงกันเป๊ะเลย นั่นหมายความว่าเพื่อนๆอาจจะต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งในการใช้งานฟังก์ชันตรงนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆเลือกที่จะติดลำโพงบลูทูธนะครับ ไอ้ฟังก์ชันตัวที่เป็นสายคล้องทะลุหมวกตัวนี้มันก็ใช้ไม่ได้ แต่เพื่อนยังใช้ตัวที่เป็นคล้องเหล็กตัวนี้ได้อยู่นะครับ ทางกลับกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าไม่ได้ใช้ลำโพงบลูทูธอยู่แล้วนะครับ เพื่อนๆก็สามารถใช้ฟังก์ชันตัวที่เป็นสายล็อกหมวกตัวที่คล้องทะลุหมวกตรงนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็โอเคนะครับ ส่วนเรื่องชิลนะครับ ก็ ถอดได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้เครื่องมือ Toolless นะครับ ก็คือดันสวิตช์นะครับ แล้วก็หมุนออกบิดออกได้เลยนะครับ ส่วนชิลข้างในนะครับ ก็ยังคงเป็นชิลกันแดดนะครับ กันแดดได้กันแสงได้ 80% นะครับ แล้วก็ข้างนอกก็กันแสงได้ 50% นะครับ ผ่านกฎหมาย เรียบร้อยนะครับ ก็ส่วนช่องลมเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ดีไซน์เหมือนเดิมเลย ก็คือมีด้านบนศีรษะ 2 ช่องเปิดปิดได้นะครับ แล้วก็ลมออกด้านหลัง นะครับ 2 ช่องนี้นะครับ อันนี้จะเปิดปิดไม่ได้นะครับ แล้วก็จะมีสปอยเลอร์เล็กๆมาให้นะครับ เสริมหมวกให้ดูดีมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็มีมอก.นะครับ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ด้านฐานหมวกนะครับ นี่ยังคงให้แถบสะท้อนแสงมาเหมือนเดิมนะครับ ก็ตัวนี้สามารถใช้งานได้ทั้งวันจริงๆนะครับ ก็กลางคืนก็ถือว่าปลอดภัย นะครับ แล้วก็น้ำหนักหมวกนะครับ ตัวนี้ ไม่ได้เขียนบอกไว้แต่ผมคิดว่าน่าจะอยู่เหมือนเดิมนะครับ อยู่ประมาณช่วงประมาณ 1,400 นะครับ 1,400 1,450 โดยประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าน้ำหนักหมวกที่เบาสบายนะครับ ในรายละเอียดตัวนี้ผมว่าน่าจะหมดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองสวมใส่ให้ดูนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับว่า feeling ยังทำได้ดีเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเวลาใส่ผ้าบัฟนิดนึงนะครับ โอเค กลับมาเรียบร้อยนะครับ พร้อมกับ เดี๋ยวจะรีวิวการใส่ให้ดูนะครับ ก็ผมขออนุญาตเปิดชิวก่อนนะครับ แล้วก็ตัวกันแดดขึ้นก่อนนะครับ แล้วก็สายรัดคาง สายรัดคางผมลืมบอกไปเขาให้ เหมือนเป็นติ่งตัวที่เป็นตัวพลาสติกตัวที่จับนะครับ ตัวนี้ก็ช่วยให้เราสามารถดึงตอนปลดล็อกได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ นี่ อันนี้ที่ผมใส่อยู่ก็คือจะเป็น XL นะครับ โอเค อันนี้ผมขออนุญาตไม่ใส่สายรัดคางนะครับ ก็ feeling ยังให้ความรู้สึกกระชับเหมือนเดิมนะครับ จับหน้าจับกล้ามจับกรามนะครับ โทษทีนะครับ ได้ดีเหมือนเดิมนะครับ ด้านบนศีรษะไม่มีการที่เป็นบีบแต่อย่างใดนะครับ แล้วก็แว่นกันแดดอยู่ซ้ายมือเหมือนเดิมนะครับ ช่วงอยู่ประมาณช่วงตรงที่เป็นจุดถอดชิลนะครับ ก็ดันขึ้นได้เลยนะครับปึ๊บ โอเค แว่นกันแดดก็ยังตัดแสงได้ดีเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ในส่วนเรื่องชิลหน้านะครับ เดี๋ยวผมลองปิดให้ดูนะครับ ปึ๊บโอเค สีที่เป็น Japan Blue นะครับ เมื่อลองสวมใส่ดูแล้วนะครับ มันจะไม่ได้เป็นสีแบบสีฟ้าจ๋าแบบจนแบบ เหมือนตัวที่เป็นMatrix ที่ผมเคย Matrix หรือว่าน่าจะเป็น Matrix ที่ผมเคยรีวิวนะครับ น่าจะเป็นสีฟ้าๆไปเลยนะครับ แต่อันนี้ไม่ได้ออกฟ้าขนาดนั้นนะครับ ก็คือยังมีความรู้สึก รู้สึกได้ถึงแบบลักษณะเป็นสีออกทางชาๆนะครับ เมื่อเรามองทะลุผ่านตัวชิลนี้นะครับ ก็ จะทำให้ทัศนวิสัยยังโอเคนะครับ แล้วก็ช่วยลดแสงได้จริงนะครับ อันนี้ 50% นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ก็น้ำหนักเบานะครับ ใส่แล้วก็กระชับนะครับ สวมใส่ได้สบาย แล้วก็ช่วงหูก็เขาเว้ามาให้เรียบร้อยนะ คราวนี้ก็ติดบลูทูธได้สบายนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตถอดนะครับ นี่ อันนี้นะครับก็คือ ตัวที่เป็น RANDOM ตัวใหม่นะครับ ก็คือ AIRFORCE 1 BT นะครับ Bluetooth นะครับ ก็ ตัวนี้นะครับ ราคานะครับ ณ วันที่ผมลงคลิปนะครับ ก็จะอยู่ที่ 1,490 บาทนะครับ ก็จะแพงจากรุ่นเดิมนะครับ รุ่นเดิมที่เป็นตัวธรรมดาที่ไม่ใช่เป็นตัว BT นะครับ อยู่ 100 บาทนะครับ ตัวนั้นอยู่ที่ 1,390 นะครับ ตัวนี้ก็เก็บขึ้นมาอีก 100 บาทนะครับ เพื่อนก็จะได้ฟังก์ชันที่ครบครันนะครับ ถือว่าเป็นหมวกเปิดหน้านะครับ Open Face ที่ครบครันเลยนะครับ ครบเครื่องเลยนะครับ แล้วก็ส่วนเรื่องไซส์นะครับ ก็ตอนนี้ที่มีก็คือจะมีตัวที่เป็นไซส์ M นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตดูแป๊บหนึ่งนะฮะ มี M L XL นะครับ แล้วก็ 2XL นะครับ ก็คือใหญ่สุดอยู่ที่ 2XL นะครับ รายละเอียดนะครับสินค้านะครับ เดี๋ยวทางเราจะลงลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็สามารถที่จะสอบถามเข้ามาได้นะครับ ส่วน ในส่วนทาง YouTube นะครับ บางทีแอดมินอาจจะไม่ได้ค่อยมาตอบบ่อยนะครับ ผมแนะนำว่าเพื่อนๆ ถ้าสงสัยนะครับ สามารถเข้าไปที่เพจ Facebook นะครับ หรือว่าเป็นทาง LINE ก็ได้นะครับ 2 ช่องทางนี้นะครับ หรือทาง Lazada ก็ได้นะครับ 3ช่องทางนี้ทางแอดมินเราจะค่อนข้าง มอนิเตอร์ค่อนข้างบ่อยกว่าทาง YouTube นะครับ บางที YouTube เราอาจจะไม่ได้เข้ามาตอบคอมเมนต์เท่าไหร่นะครับ ถ้าสงสัยนะครับ แนะนำไปที่เพจนะครับ แล้วก็ LINE นะครับ หรือว่าเป็นทาง Lazada ได้เลยนะครับ เราจะมีแอดมินคอยตอบคำถามให้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ส่วนรายละเอียดสินค้านะครับ อย่างที่ผมบอกไปเดี๋ยวทางเราจะลงเพิ่มไว้ให้นะครับ แล้วก็สั่งซื้อได้เข้ามาได้ตลอดนะครับในช่องทางออนไลน์ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับเอาสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ